สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน ผมบาสจาก IBEX Traders กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับในทุกวันศุกร์ที่ 1 กับวันศุกร์ที่ 3 ของแต่ละเดือน ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมมีหุ้นตัวอย่างครับ ONON เนอะนักลงทุนหลายท่านเนี่ยมองชื่อนี้อาจจะรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเขาคือแบรนด์ที่ทำ sportswear นะครับคู่แข่งตัวยงของ Nike นั่นเองนะหุ้นตัวนี้อยู่ในตลาด NYSE นะครับดูตาม cursor ผมนะ New York Stock Exchange นะในสัปดาห์นี้เราจะเอาหุ้นตัวนี้ครับมาเป็น subject company มันวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ทำไมผมถึงเลือกเข้าลงทุนในช่วงก่อน มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องดู มีส่วนไหนบ้างที่บอกเราว่าเฮ้ยมันเป็นสะสมมันเป็นกระจาย เราควรจะดูตรงไหนบ้าง ในสัปดาห์นี้เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมเนาะไม่ใช่ว่าเราวิเคราะห์หุ้นตัวอะไรเราก็มาเพ่งอยู่ที่เฉพาะตรงที่เราวิเคราะห์ในปัจจุบันนะ ในตอนนั้นที่ผมเข้าลงทุนผมเข้าลงทุนในจังหวะนี้นะ จังหวะนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสตรงนี้กันอีกทีนะว่าทำไมผมถึงเลือกเข้าลงทุนในตรงนี้ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไลฟ์อย่างเงี้ยผมจะเน้นในการวิเคราะห์ภาพรวมเนาะจะไม่ได้โฟกัสไปที่ว่าทำไมถึงเลือกเข้า entry ตรงนี้ ไม่ได้โฟกัสในส่วนของ entry และ stop loss มากนัก เพราะตรงนั้นนะครับ กว่าเราจะไปหา precise entry precise stop loss ได้เนี่ย มันจะต้องมีพื้นฐานที่ lay มาค่อนข้างเยอะนะ ผมจึงยังจะไม่ได้พูดตรงนั้นนะครับ ผมจะพูด logic โดยรวมว่าทำไมหุ้นตัวนี้ถึงน่าเข้าลงทุน มันดูยังไงว่ามันเป็นสะสมแบบนี้มากกว่าเนาะเอาละครับเรามาต่อกัน เรามาดูภาพกว้างครับเหมือนทุกทีนะที่เราดูกันเนาะหุ้นตัวนี้ครับ ถ้าเราเห็นนะตั้งแต่ IPO มาประมาณเท่าไหร่ ประมาณช่วง 40 บาทอย่างเงี้ยเนาะ เห็นไหมครับ เขายกขึ้นไปหลอก หลอกให้คนซื้อแล้วก็ทุบ เห็นไหมครับ หลุด low เดี๋ยวผมดูก่อน หน้าผมไม่บังใช่ไหมไม่บัง เห็นไหมหลุด low ลงมาทำไมครับทำอะไรครับ ตามทฤษฎี Wyckoff เป๊ะทำอะไร เห็นไหมเนี่ย lower high lower low lower high lower low ลงมาเห็นไหมครับ มันคือแนวโน้มขาลงที่ชัดเจน ถ้าเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะทำไมครับ ไม่ต้องคิดจะเล่น รอจนกว่าเขาจะ transition เข้าทำไม เข้ากรอบสะสม แล้วเนี่ยเดี๋ยวแค่ผมว่านะ นักลงทุนทุกท่านก็จะเป๊ะเลยว่าเฮ้ย มันเหมือนที่ผมเคยสอนใน Live Standard เป๊ะ คุณยัง ปุ๊บทำไมครับ Selling Climax Automatic อะไร Automatic Rally Secondary Test สร้างกรอบสี่เหลี่ยม แล้วทำไมครับ ยกพุ่งขึ้นมาทำไม phase D ปุ๊บจ่อเบรกขึ้นอ่ะเป๊ะ แปลว่าทำไมครับ แปลว่ากรอบนี้ทำไม นี่ผมพูดลัดช็อตเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่เราจะโฟกัสกันเนาะ มันเป็นกรอบสะสม ถ้าเราดูเนี่ย เราจะเห็นว่าทำไมครับ กรอบสะสมกรอบแรกเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ 24 ดอลลาร์ถึงประมาณ 16 ดอลลาร์เนาะ ถ้าเอากลางๆเนี่ยทุนเฉลี่ยของเจ้าเนี่ยจะประมาณ 20 เหรียญจำไว้นะ 20 เหรียญ คราวนี้ทำไมครับ เขายกขึ้นมาปุ๊บ สะสมไม้แรกเสร็จ ยกขึ้นมาปุ๊บทำไม สะสมไม้ 2 ต่อ ตรงบริเวณโซนนี้ทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าทำไมครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองวาดให้ดูกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแล้วกันนะ อันนี้เอาเป็นสีแดงแล้วกัน กรอบบนเป็นสีเขียว เห็นไหม เหมือนเดิมไหมครับ ปุ๊บ ยกขึ้นมา secondary test แล้วทำไม ออกกรอบ sideway แต่นักลงทุนหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าทำไมกรอบมันดูหน้าตาแปลกๆ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วครับ หุ้นตัวเนี้ยมันทำกรอบใน time frame ที่สูงขึ้นเนาะ พอเรามาดูใน time frame เล็กๆอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเหมือนทำไมมันเห็นรายละเอียดเยอะๆแปลกๆ ซึ่งอันนี้จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ เพราะว่านักเรียนของผมหลายคนในคอร์สเนี่ยก็จะสับสนตรงนี้เหมือนกันนะ เพราะตรงเนี้ยมันต้องอาศัยประสบการณ์ในการวิเคราะห์กราฟในหลายๆ time frame เราถึงจะเห็นว่าเฮ้ย อ๋อ ถ้ามัน set up ใน time frame ของเรา trading time frame สำหรับผมคือ daily time frame เนาะ มันจะหน้าตาประมาณไหน คราวนี้ผมจะเอาตัวนี้ออกแล้วนะ เราจะมาดูตรงนี้กัน กรอบนี้เห็นไหมครับ ยกขึ้นมาปุ๊บทำไมเขย่าเม่า ยกขึ้นจ่อบน เบรกออก เป๊ะเลยไหม เหมือนกับอันนี้เลยแค่ว่าอันนี้เป็นอะไรครับ เป็นนี้เป็น accumulation ทุนเฉลี่ยประมาณ 20 บาท อันนี้เป็น reaccumulation คือยกขึ้นมาแล้วเก็บต่ออีกรอบหนึ่ง ทุนเฉลี่ยถ้าดูตรงกลางกรอบประมาณ 30 เหรียญ 2 อันเนี้ยระยะเวลาพอๆกัน ถูกไหม เท่าไหร่ครับ 308 day อันนี้เท่าไหร่ ถ้าวัดจากตรงนี้นะ 360 day แปลว่ามันพอๆกัน ถ้าวัด 30 20 ตรงกลางคือเท่าไหร่ครับ ประมาณ 25 ทุนเฉลี่ยเจ้าขึ้นมา 25 เนี่ย ถามจริง ถ้ามาถึงแค่ตรงเนี้ย มันได้กี่บาท ไอ้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า 73% ถามจริงนะครับ หุ้นถ้ามันดีจริงๆอ่ะ ขึ้นอ่ะ 73% มันหยุดได้หรอ ยัง ถ้านักลงทุนทุกท่านไปดูหุ้นที่เป็นหุ้น outperformer จริงๆนะครับ ผมบอกเลย 300% ยังถือว่าน้อย ถ้า fundamental เขาดีจริงๆนะ ซึ่งตัวนี้ fundamental เขาก็ดีนะครับ fundamental ดีกราฟสวยอย่างเงี้ย เราก็จะรู้ว่า เฮ้ย มันไม่น่าจะหยุดแค่นี้นะ เห็นยัง ความสำคัญของการอ่าน story ต่อให้บอกว่ามันขึ้นมาสักพักหนึ่ง แต่มันขึ้นมากระตึงหนึ่ง แล้วยังไม่มีแนวโน้มชัดเจนว่าทำไมครับ จะออกของ อันนี้ผมรัด ผมวิเคราะห์รัดมาเลยนะ เพราะไม่งั้นนะถ้าเรามานั่งเจาะทั้งสองกรอบ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันนะมันจะนานมาก ผมบอกเลยเลยว่าอาจจะเป็นชั่วโมงนะ ผมก็เลยพูดรัดมาเลย เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย จังหวะตรงเนี้ย ถ้าดูจาก logic รวมๆแล้วเห็นไหมครับ ตอนที่มันเบรกขึ้นมาเนี่ย ทำไมยังจำตอนเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ก่อนนะ ยังจำตอนที่ผมสอนในไลฟ์ก่อนๆเนี่ยไหมว่า mark up ที่ดีหน้าตาเป็นยังไงครับ ใช่ มันจะขึ้นแบบเขียวยาวลวดลวดแบบนี้เลย แบบไม่พักเลยนะ แล้วทำไมครับ volume มันต้องเข้า แล้วดูสิ ตอนมันย่อลงมามันเป็นยังไงครับ มันแห้ง นี่แหละ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว เนี่ย ดูจาก logic โดยรวม ดูจากลักษณะของ Mark Up ที่ถูกต้องตามทฤษฎี Wyckoff เห็นแค่นี้นะ ยังไม่ได้พูดถึง Entry เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่า น่าเล่น เพราะทำไมตามทฤษฎีแล้วมีโอกาสสูงครับที่จะทำไมครับ ขึ้นต่อ ต้องย้ำนะว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันมาเขาเลยนะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว เราต้องคิดว่ามันจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ มีโอกาสสูงไหมที่มันจะขึ้นไปได้อีกนะ มันต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นกราฟในอดีตนะ เราเล่นกราฟในอนาคต พอเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยช็อตนี้ ผมเนี่ย เดี๋ยวผมอันนี้ก่อน มาขยายตรงนี้ให้ดู แล้วอีกอย่างนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสริมเป็นเทคนิคให้ดูด้วย เราจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเราวัดจากกรอบบนตรงนี้เห็นปะกราฟมันทำไมครับ กราฟมันไหลลงมาทับนะ test แนวต้านเดิมที่ตอนนี้เป็น support เห็นปะแล้วก็ดีดกลับถือว่าดี แต่เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ตรงนี้อีกทีนะ เรามาดูตรงในกรอบนี้กันครับ อันเนี้ยจะเห็นได้เลยนะครับว่า 2 กรอบที่แล้วอ่ะ มันดูเป็นกรอบที่ชัดเจนมากๆเลยเหมือนตอนที่ผมวิเคราะห์ standard ตอนที่ผมยังเล่นหุ้นไทยอยู่นะโฟกัสที่หุ้นไทยอยู่นะ อย่างนั้นอ่ะ หน้าตามันเป๊ะมันวิเคราะห์ง่าย แต่อย่างเงี้ยผมเลยบอกว่าเห็นไหมครับ หน้าตามันเหมือนกรอบซะทีเดียวไหม ไม่ เราต้องวิเคราะห์ demand supply แบบ real time ว่าเฮ้ยมันจะไปหรือยังมันจะไปหรือยังมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมผมถึงแยกสิ่งนี้เอาไว้สอนในคอร์ส advanced เท่านั้นเนาะเพราะว่าอีเวนต์มันไม่มีเห็นไหมครับเนี่ยอีเวนต์มันไม่มี ถ้าเราพูดตามอีเวนต์นะ ดูภาพใหญ่นะครับ ชนหนึ่งครั้ง ย่อ เอ๊ะ อันนี้ไปไหน ถูกไหมไม่มี เนี่ย หรือจะมองว่าอันนี้เป็น automatic เป็น secondary test มันก็สามารถมองได้ แต่ถามจริงกรอบมันหายไปไหนครับ ไม่มี เราจะรู้ได้ไงว่ามันจะไปแล้ว อ่าน demand supply เอาล้วนๆ มันเลยยากประสบการณ์เขาเลยนะ มันต้องชำนาญทฤษฎีและ มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างแบบเยอะนะในการใช้ทฤษฎีไวคอฟในการวิเคราะห์หุ้น คราวนี้เราจะมาดูกัน อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะทำไมผมถึงเลือกเข้าลงทุนในจังหวะที่เขาเบรกกรอบขึ้นมา เนี่ยผมขายเดี๋ยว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 อันเดียวผมค่อยพูดเรื่องไปขายแล้วกันนะ เนี่ยผมเข้าลงทุนตรงนี้ stop loss สั้นๆ แค่นี้เอง ทำไมถึงรู้ว่า กดแล้วมันมีโอกาสขึ้นสูง แล้วทำไมถึงกล้าตั้ง stop loss แคบๆ เพราะว่าตามทฤษฎีถ้าวิเคราะห์ demand supply ถูกจริงๆ ถ้ามันลงมาถึงตรงนี้ครับ ผิดทางแล้ววิเคราะห์ผิด ซึ่งอันนี้ผมจะยังไม่ได้พูดเนาะแต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะ guideline ให้นะครับว่าถ้าเราดูมันต้องดูอะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะดูขาขึ้นก่อน ขาขึ้นตอนแรกมันเป็นยังไง เห็นปะ volume มันเข้าแบบจริงจัง ถ้าเราดูไปทางซ้ายนะครับ เราจะไม่เห็นอะไรที่เยอะขนาดนี้นะ ถ้าไม่นับอันนี้ อันนี้มัน ถ้าผมเข้าใจผิดน่าจะเป็น earnings gap เนี่ย gap ลงมาพวกแต่ทำไมครับ มันก็ยังเป็นการรับเนาะถูกป่ะ gap ลงมาแต่เป็นเขียวยาวขึ้นมา volume อ่ะมันเป็นราคาปิดนะถูกไหมเขาเรียกนะ ผม set volume จากราคาปิดของแท่งที่แล้วมันเลยเป็นแดงๆ แต่จริงๆ ดูอย่างเงี้ยถ้าเป็นในสายตาผมนะ ผมมองเป็นแท่งซื้อไอเนี้ย ก็สูงถูกไหมครับ เราถ้าไม่นับแท่งนี้นะไอนี่สูงที่สุดเลยในรอบเท่าไหร่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าหน้าผมบังหรือเปล่า เนี่ย180 วัน ไม่มีอะไรสูงขนาดนี้ ถือว่าดี volume มันเข้าแล้ว คราวนี้เราต้องมาดูตอนย่อ ตอนย่อเป็นยังไงครับ ผมมาขยายดูแล้วนะ เราจะเห็นนะว่าตอนมันย่อ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มชี้อะไรที่เป็น detail ให้ดู devil is in the details นะครับ คือเหมือนมันจะแบบ ถ้าเราวิเคราะห์กราฟได้ละเอียดเท่าไหร่ เราจะมีโอกาสทำกำไรได้มากเท่านั้น เพราะว่าไอ้พวกรายละเอียดจริงๆจังพฤติกรรมของเจ้ามันอยู่ในกราฟพวกนี้แหละครับ เห็นขนาดของแท่งสีเขียวไหมครับ มันยาว มันเต็ม แล้วตอนที่มันลงมามันเป็นยังไงครับ เขย่าลง รับ แล้วดูตอนมันลงไหมครับ ค่อยๆลง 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 เหมือนคนแก่ใกล้ตาย ไม่ค่อยมีคนอยากขายคำถามทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันยังไม่มีคนอยากขาย เพราะมันไม่เป็นแดงยาวทำไมถึงไม่เป็นแดงยาว เพราะว่าเขาไม่ขายออกมา ถามต่ออีกทำไมไม่ขาย เขารู้หรือเปล่าครับว่าเขาจะยกไปราคาที่มันสูงกว่านี้ มันขายได้กำไรมากกว่านี้ เขาถึงไม่ขาย เราเห็นปุ๊บ เฮ้ย มันดูไม่มีคนขาย confirm ได้อะไรครับ confirm ได้ volume มันแห้งไหม มันแห้ง แปลว่าใช่แล้ว ยกเข้า ยก volume เข้า ย่อ volume แห้งเข้าสูตร Wyckoff เป๊ะ คราวนี้ เรามาเห็นปุ๊บเราก็จะดูนะ แล้วคำถามว่า อันนี้เป็นคำถามที่ผมได้จากลูกศิษย์บ่อยครั้งนะครับว่า เฮ้ย แล้วมันจะดูมันย่อ มันแห้ง มันแห้งยังไง เราจะเทียบครับ volume ระหว่างตอนที่เขาย่อลงมาเนี่ยกับ volume ตอนที่มันยกขึ้นมา เห็นป่ะ ยก volume สูงขนาดนี้ ย่อแล้วครับอยู่แค่นี้เอง ถูกไหม อันนี้คือเอาเฉพาะแท่งที่สูงนะ ถ้าเอาแท่งเฉลี่ยนี่มันอยู่อย่างนี้ป่ะ เล็กๆข้างล่าง เนี่ยแท่งเฉลี่ยของการยกมันก็อยู่ประมาณนี้ถูกไหมครับ มันดูสูงกว่า ไม่ว่าจะทั้งดูทั้ง max หรือว่าดูที่ค่าเฉลี่ย อย่างเงี้ย ชัดเลยว่าเฮ้ย เขาไม่ขาย แล้วพออยู่ออกไปข้างๆเงี้ยครับ ตรงเนี้ยมันจะเริ่มเป็นการ พูดยังไงดี มันจะเริ่มเป็นการวิเคราะห์ demand supply และหาจังหวะในการเข้าซื้อแล้ว แต่เดี๋ยวผมจะ ไกด์ให้คร่าวๆ เห็นอะไรไหมครับ ตอนเขียว volume มันเข้า ตอนย่อ volume มันแห้ง แล้วตอนนี้เห็นไหมมันยกสะบัดปุ๊บ มันแห้ง คำถามทำไมมันถึงแห้ง เพราะมันไม่มีคนขาย ทั้งๆที่มันขึ้นมาที่บริเวณโซนเดิมนะทำไมมันแห้งนะครับ ที่สภาพออกปะถ้าโซนนี้มันมีคนขายเป็นประจำขึ้นมามันต้องอยากขายอีก แต่นี่มันไม่มีคนขายแล้ว volume มันเลยแห้งถูกไหม อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะว่า เวลาเราจะเข้าลงทุนนะครับ เราไม่ชอบสถานการณ์ หนึ่งที่คนมักจะชอบเข้าไปติด สถานการณ์ที่ demand เยอะๆ supply เยอะๆ demand คือแรงต้องการซื้อไม่ใช่คนซื้อนะ ผมย้ำอีกทีนะ แรงต้องการซื้อและแรงต้องการขาย คนส่วนมากมักจะมองว่าเฮ้ย demand เยอะไว้ก่อน demand เยอะไว้ก่อน โดยไม่สนใจ supply แต่ในความเป็นจริงต่อให้ demand เยอะแต่ถ้า supply มันเยอะเหมือนกันเนี่ย สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคือแท่งนี้ครับ ไอ้แท่งนี้เลยเหวี่ยงตีกันขึ้นตีกันลงตีกันขึ้นตีกันลงแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเข้าไปแล้วมันจะไม่เหวี่ยง stop loss เราถูกปะ สถานการณ์ที่ดีที่สุดที่เราจะเข้าลงทุนได้ครับ คือ supply น้อยๆ แทบไม่มี แบบเนี้ย demand แค่นิดเดียวกดปุ๊บ ถ้ามันไม่มีคนอยากขายทำไมครับ สมมตินะ bid offer อันนี้ผมจะเข้า logic ลึกๆนะ สมมติทุกที ผมเอายังไงดีผิด วาดตรงนี้แล้วกัน พื้นที่น่าจะเหลือ ทุกทีเนี่ยสมมติ ช่องหนึ่งอ่ะมัน100 100K 100K คือช่องละ 100,000เนาะช่องละ100,000หุ้น อันนี้ผมเอาเป็นคร่าวๆนะครับ ทุกทีเนี่ยจะยกข้ามช่อง ต้องซื้อไป100,000หุ้น ถึงจะข้ามช่องไปได้ แต่สมมุติถ้าตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะครับ ตอนนี้สมมุติมันเหลือแค่ 20,000 หุ้น demand ทุกทีที่ต้องซื้อ 100,000อ่ะ1ส่วน5หรือว่าแค่ 20%ของของเดิม ผมยกข้ามช่องได้แล้ว เพราะมันไม่มีคนอยากขาย สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด และจุดจุดนี้แหละครับ เป็นจุดที่ดีที่สุดในการเข้าซื้อ ผมเข้าซื้อตั้ง stop loss แค่นี้พอ เห็นไหม stop loss มันไม่จำเป็นต้องยาว แต่มันต้องถูกต้องตามหลัก logic ซึ่งผมไม่ได้เน้นตรงนี้นะ สำหรับนักเรียนที่อยู่ในคอร์สสามารถมาถามผมนอกเขาเรียกนะครับ ข้างนอกได้เนาะแล้วก็คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมผมก็จะมาตอบให้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะรู้ถึงขนาดเนี้ยมันต้องวิเคราะห์กันลึกพอสมควรนะใช้เวลานาน ผมจะ skip ไปเลยเพราะว่าอันนี้เป็นไลฟ์ด้านนอกนะ เนี่ย ผมตั้ง stop loss ตรงนี้ เสี่ยงเท่าไหร่ครับ เสี่ยงประมาณ 6.5%โดยประมาณนะประมาณตีไป 7%ผมถือไปถึงไหน ผมถือไปขายไม้แรกบริเวณโซนนี้งั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันremove drawing เนี่ยผมเข้าลงทุนตรงนี้ ผมออกไม้แรก บริเวณโซนบนทำกำไร 20%แรก ประมาณถ้าผมจำไม่ผิด เออใช่ 20%แรก แล้วทำไมครับ เกิดแท่งแดงยาวแท่งนี้ผมออกทิ้งหมดเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะบาส เพราะว่าอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะ เราต้องมีสไตล์การเทรดที่ชัดเจน ถ้านักลงทุนทุกท่านตามไลฟ์ผมเป็นประจำจะรู้นะครับว่าผมเล่น swing trade นะ ผมไม่ได้เล่น position trading swing trading มันคือการที่เราถือไปจนเต็มขา พอขานั้นมีแนวโน้มว่าจะหยุดแบบมีนัยสำคัญเราทำไมครับ เราทิ้งเลย เพราะว่าลักษณะของการทำ swing trade เราทำกำไรเป็นรอบๆ เราจะไม่ถือข้าม pullback แบบคนที่เล่น position trading เนี่ย แล้วพอผมทำกำไรปุ๊บ ปุ๊บสองขาขายหมดแล้ว ผมก็ไม่ต้องถือรอตรงนี้ ผมวัดตรงราคามันกลับมาที่เดิมนะเนี่ยผมไม่ต้องถือรออีก 51 วันหรือประมาณ 37 แท่ง เอาเงินตรงเนี้ยไปเล่นที่อื่นได้ ถ้าเรามี trading edge ที่ดีเราสามารถ turnover มันได้เยอะๆเนี่ย ทุกครั้งที่เราเล่นเราได้ 2 เท่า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  3 เท่า 2 เท่า อย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเอาเงินมาดองอยู่ในนี้ แต่ผมไม่ได้บอกว่าวิธีนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ทุกคนมีสไตล์การเทรดที่เป็นของตัวเอง แต่ผมไม่ค่อยชอบถือรอ เพราะว่า มันมีความรู้สึกเหมือนเงินมันไม่ได้ทำงาน อันนี้เป็นความรู้สึกเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะ ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เขาเลยนะ ผมพูดยังไงดี การถือไม่ใช่สิ่งที่ผิด แต่มันไม่เหมาะสำหรับผมเฉยๆ แค่นี้เอง เนี่ย แล้วผมก็เอาไอ้เงินเนี้ยไปเล่นหุ้นตัวอื่นได้เนาะ จะเห็นได้นะครับว่าถ้าเรามาลองวัดดูเนี่ย ผมบอกเลยนะว่าอย่างที่ผมเน้นย้ำในทุกๆ ครั้งเรื่อง เขาเรียกนะ ในทุกๆไลฟ์นะว่า Holy Grail of Trading อ่ะมันไม่ใช่ strategy นะครับ มันเป็นเรื่องของ risk management มันเป็นเรื่องของความสามารถในการบริหารความเสี่ยงของเราว่าเฮ้ยเราบริหารความเสี่ยงได้ดีขนาดไหน ทุกครั้งที่เราได้เราได้กี่เท่า ของที่เราเสีย และเราเสียมากครั้งแค่ไหน เมื่อเทียบกับ average wins ที่เราทำได้ เนี่ย อย่างของผมอย่างเงี้ย ผมทำกำไรไม้แรกประมาณ 2.8 เท่า ไม้ 2เหลือเท่าไหร่ ผมออกราคาปิดประมาณนี้ 2 เท่า โดยเฉลี่ยผมได้ประมาณ 2.5 เท่า 2.4 เท่าอ่ะประมาณเท่านี้ของไม้นี้ แปลว่า ผมเล่นอย่างนี้ไป ผมพลาดได้ประมาณ 2.5 ประมาณนะ 2.5 ครั้ง ผมถึงจะกลับมาที่เดิม เห็นไหมว่าอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกนะ built in failure ซึ่งคอนเซปต์เนี้ยtrading champion หลายคนเขาก็มีสอนไว้นะครับว่าเนี่ยเฮ้ย ทำไมมันถึงต้องมีสิ่งนี้ เพราะว่าถ้าเราชนะแล้วทุกๆครั้งที่เราชนะเราได้เยอะครับ มันจะป้องกันไม่เพราะอะไรนะ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่มีทางถ้าเราอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ ตลาดอะไรก็แล้วแต่ไม่มีทางที่เราจะไม่ เขาเรียกนะเทรดแล้วไม่ขาดทุน ถ้าเราไม่ได้มี RR หรือว่า risk reward ratio ที่สูงพอจะรับขาดทุนเราได้เนี่ยเล่นไปเยอะๆยังไงผมก็บอกเลยว่าล่มจมเจ๊งแน่นอนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ผมอยากจะฝากให้นักลงทุนทุกท่านนะครับ คิดไว้ว่าเขาเรียกนะ ฝากว่าให้กลับไปดู system ของตัวเองว่า วิธีที่เราเล่นอ่ะมัน built in failure แบบนี้หรือเปล่า มันป้องกันความผิดพลาดของเราในอนาคตแล้วหรือยัง โอเคเนาะในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นหุ้น ONON นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมได้มีคัดหุ้นในสัปดาห์ถัดๆไปมาให้แล้ว ถ้ายังไงอ่ะอย่าลืมนะครับสำหรับนักลงทุนท่านไหนเนี่ยที่คลิกหรือว่าชอบวิธีที่ผมสอนเนี่ยผมก็สอนแบบนี้ในคอร์สนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยเนาะในตัวคอมเมนต์ด้านล่างแอดมินของผมเนี่ยได้มีใส่รายละเอียดตัวลิงก์รายละเอียดของคอร์สเรียน แล้วก็วิธีการติดต่อไปด้านล่างแล้วสามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ว่าเฮ้ย อาจารย์บาสผมพูดอย่างนี้ได้ไหมมันก็รู้สึกแปลกๆนะบอกว่าเนี่ยบอกว่าอาจารย์สอนอะไรบ้างมีอะไรอยากจะถามเพราะว่าอย่างบางท่านเนี่ยไม่ได้มาถามมาเนี่ยมันก็ไม่ได้สมัครคอร์สเรียนนะครับถามผมก็ตอบให้นะว่าเฮ้ย เขาเรียกนะ ไอ้ Wyckoff ใช้กับอันนี้ได้ไหมใช้อันนี้ได้ไหมผมก็ใช้ได้หมดเลยครับ เพราะมันเป็นทฤษฎีที่ วิเคราะห์รายใหญ่นะทุกๆตลาดมีรายใหญ่ถ้ามันมีรายใหญ่เราก็สามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้ ในสัปดาห์นี้ผมก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันเนาะอย่าลืมนะครับ ทุกๆอย่างที่ผมสอนนะ ต้องเอาไปลองใช้ด้วยเอาไปลองฝึกนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆผมมาปุ๊บเห็นหุ้นตัวเดียวเฮ้ยเหมือนที่บาสบอกแล้วหวดเลยอันนั้นนี่ผมตีมือเลยไม่ได้นะต้องอย่างน้อย backtest ไปสำหรับผมนะ50ตัว เห็นว่าพฤติกรรมแบบนี้ตาเราชินแล้วเราก็ไปนั่งดูแล้วเราก็ลองเอาไปใช้เนาะโอเคครับในสัปดาห์นี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะเราจะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันศุกร์ที่1กับวันศุกร์ที่3ของแต่ละเดือนแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ